สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว Hybrid SIM นะครับผม ตัวที่จะ ทำให้มือถือของเรา ใส่ได้พร้อมกันทั้ง 2 ซิม แล้วก็ 1 Memory Card นะครับผม ซึ่งเจ้าตัวที่เราจะมาใช้ทดลองก็คือเป็นตัวของ huawei P9 นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ Hybrid SIM นะครับผม โอเค เรามาดูวิธีการใส่เลยนะครับผม อันดับแรก ตัว Hybrid SIM นะครับ เราเอาซิมที่ 2 นะครับ อันนี้จะเป็นแบบ Micro SIM นะครับผม เราก็ใส่ตัวซิมเข้าไป นะครับ แล้วตัวถาด อันนี้เราจะสอดข้างใต้ขึ้นมา มันจะเป็นล็อกของมันอยู่แล้ว คือเป็นขนาดนาโนนะครับผม แล้วเราก็ เอา SD card นะครับ ซึ่งช่องที่2เนี่ยมันจะบังคับให้เราใส่ เมมหรือใส่การ์ดนะครับ เราก็วางทับลงไป จะเป็นลักษณะแบบนี้ เหมือน ที่เพื่อนๆจะลนซิมอะครับผม แปะประมาณนี้ แต่อันนี้ไม่ต้องลนนะครับ ไม่ต้องเสี่ยงให้ตัว Memory Card เสียนะครับผม จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็ซิม1นะครับ เราก็ใส่เข้าไป จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับผม ซึ่งตัวนี้จะบางมากๆนะครับ เราก็ใส่เข้าไปในถาดช่องถาดซิมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ มันจะพับมาอยู่ด้านหลังนะครับ โอเค เรามาลองเปิดกันก่อน เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขอใส่รหัสปลดล็อกหน้าจอก่อนนะครับ โอเค อันนี้เราจะเห็นด้านบนแล้วนะครับ จะเห็น ซิม 1 กับซิม 2 มีสัญญาณ มือถือแล้วนะครับกล้องไม่ซูม นะครับ จะเห็นมีสัญญาณขึ้น นะครับ สัญญาณมือถือมาต่อไปเรามาดู Memory Card นะครับ จะเห็น Memory Card ที่ผมใส่เป็นตัว 32 กิกจะเห็นเป็นอันนี้นะครับ อันนี้คือ SD card ที่เราใส่ไปตัว 32 นะครับผมก็จะเห็น SD card แล้วก็ 2 ซิม นะครับ อันนี้เราก็จะ ใช้มือถือได้ ทั้ง 2 ซิมแล้วนะครับผม เนาะ นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้แนะนำเราจะแนะนำให้ใส่เคสพวกเคส ไม่แข็งมากเคสนิ่มเคสกันกระแทกนะครับ พวกนี้ นะครับ เดี๋ยวเราลองมาใส่เคสกัน ใส่เคสนะครับ ให้ใส่ด้านนี้ ไปก่อนเนาะมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ พอเราใส่เคสแล้ว ถามว่ามันนูนไหม มันจะนูนด้านหลัง ช่วงนี้หน่อยนึงนะครับผม ถ้าเป็นเคสพวกเคสแข็งพวกนี้จะใส่ลำบากให้ใส่เป็นพวกเคสนิ่มๆเคสกันกระแทกอะไรพวกนี้ นี่ครับ ก็จะเห็น Memory Card แล้วก็ ซิม โอเค อันนี้เรียบร้อยนะครับผม ขอจบรีวิวแค่นี้ครับผม ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ เพจ iceshop นะครับผม ขอบคุณครับ